โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีเป็นรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นที่จะไปเข้ารับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ ไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะพามาอยู่กันที่เกมใหม่ของค่าย PG นะคะทุกคน เออ เทพเพอร์ซีอุสนะ อ่า เทพผู้อะไรอะ ผู้สังหารเมรูซ่า อ่า มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้างนะทุกคน โอเค ปาไปดูกันดีกว่าเกมใหม่เขาจะเป็นยังไงนะ วันนี้พกทุนมาก็ กลางๆนิดนึงนะคะทุกคน หลักพันนะทุกคน อ่ะ ปะ ขอดูก่อนว่าไอตัวไหนจ่ายแพงนะ อ่ะ ตัวสัตว์ประหลาด อ่า มีม้าแพง มีโล่ มีมีดนะ แล้วก็ตัวเมลูซ่าเนี่ยจะเป็น อ่า scatter นะทุกคน ตอนนี้เล่นเริ่มที่ bet ยี่สิบนะ อ๋อ เขาก็จะมีการ อ่า ยังไงอะ จะไม่เป็นแบบ สล็อตปกติอะ ยังไง ก็คือแบบว่ามันจะมีช่องใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็จะนับแทนช่องไปเลยนะทุกคน มันจะมาพร้อมกับตัวคูณนะอ่ะ เออ เห็นไหม คูณห้า คูณห้า เอ รวมเป็นคูณสิบ เออ บวกไปร้อยหกสิบอ่ะ คูณอีกสิบห้า เอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบ มาเร็วมาก ตอนนี้คูณที่สิบแปดนะทุกคน เออ ถ้า ถ้ามันไหลเออ ก็จะล็อกตัวคูณไปเรื่อยๆนะ เออ เปิดหัวมานะ ฟาดไปแปดร้อยก่อนเลย มาแล้ว คูณสามไว้ข้างบนนะ ถ้า ถ้ามันไม่มีตัวไหลต่อ ไอตัวคูณนี้ก็จะหายไปนะ เออ แต่ถ้ามันไหลมันคูณไป ตัวคูณมันก็จะล็อกไว้นะทุกคน เออ เฮ้ย เก้า สามร้อยยี่สิบสี่ โอ้ย เสียดายนะ เออ ระบบภาพนี่คือแบบเป็นแบบ Full เอช ดี สามมิติคมชัดลึกมากนะ ภาพสวยจริงๆนะ ยอมรับเลยนะสำหรับเกมนี้นะ เออ เอา อ่ะ สำหรับใครนะที่สนใจอยากเล่นเกม อ่ะ เพอร์ซีอุส ตาม อ่ะ ช่องทีเด็ดสล็อต ก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน เออ คูณ โอ้ย คูณน้อยเกิน โอ้โห ช็อตนี้ อะไรอะเต็มจอเลยอะตัวคิวหรือเปล่า ดูไม่ทันนะทุกคน เจมา โอ้ย อึ๊บ ลอง bet น้อยบ้างดิ bet ยี่สิบไม่ค่อยจ่ายนะทุกคน อ่ะ bet สิบสักสิบตาเนาะลองดู เออ คิวมา เออ อะไรก็ได้ได้มากได้น้อยเราเอาหมดนะ ปรับสัก bet ห้าสิบดีปะ ไป ลองลองลองขยับ bet หลายๆ bet ดูนะทุกคนแบบว่า ถ้า bet นี้ไม่แตกก็ลองแบบปรับ bet ขึ้น bet ลงได้นะ เอ้ยมา เออ เออหน้ากาก โอ้โหร้อยห้าสิบ ไหลเอ โอเคไหล โอ้โหถ้วยเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ยไม่ใช่ถ้วยนะเขาเรียกอะไรไหเหรอ เออ เอา ใจเย็นๆนะทุกคน แบบว่าก็คือถ้า bet น้อยไม่ได้ปรับ bet หนักขึ้น bet หนักขึ้นไม่ได้ก็ปรับ bet น้อยลงนะ เราอย่าไปเร่ง bet ขึ้นสูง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 มากนะ มันมันจะหมดเร็วนะทุกคน อ่ะคูณไป เอาคูณไป เออ คูณสิบสองแล้วตอนนี้ นั่น เอ้ย คูณสิบหกแล้ว เออ scatter มาไหม ยังไง ไม่มานะทุกคน ก็อยากเห็น scatter เหมือนกันนะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ เงินอยู่ที่สองพันแปดนะ กำไรก็มาประมาณพันกว่าแล้วนะทุกคน อ่ะ มาพันนะ เออ อืม อุ้ยไหล เออ สองร้อยสามสิบ ครึ่งแผง เอ้ย อยากได้วายแบบเต็มเต็มจออ่ะ เออ อยากได้ตัวแพงๆอะค่ะทุกคน อ่ะ จัดไป ลองขอลอง bet สามสิบก่อนนะ ถ้า bet สามสิบได้จะจะปรับ bet ร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังไล่หา bet ที่แบบที่มันจ่ายนะทุกคน ปรับขึ้นปรับลงอาจจะดูไม่ทันนะ เออ ขึ้นบ้างลงบ้าง เออ มา โอ้ my god ปรับ bet ห้าสิบแล้วคือแบบเงินเหลือพันสี่โอ้โห ดูดจัด ไม่เหมาะ มา เหลืออยู่พันสามแต่จะเล่น bet ร้อยวัดใจไปเลยนะทุกคน ไม่ได้แล้ว จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง bet ร้อย bet ร้อยว่ายังไง เอ้ยโหก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ เล่น bet หนัก เออ เออ คูณสิบคูณสิบห้าอุ้ย โอ้โห มีดดาบหรือเปล่า สองพันสี่สิบบาท อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นอีตัวสัตว์ประหลาดอุ้ยเออสัตว์ประหลาดลง สัตว์ประหลาดลงหูยเสียดายอะทุกคน ถ้าสัตว์ประหลาดลงนี่สวยเลยนะโอ้ยเสียดายมาก เมื่อกี้ได้มีด เออ ได้มีดดาบอะมีด มีดพก มีดพก เออ ได้ไปสองพันมีดพกดอกเดียวนะ โอ้โห แจ่มมาก อีกครึ่งแผงเจ็ดร้อยอ่า หลังๆเริ่มได้นะ เครื่องติดแล้วนะ ไฟเริ่มร้อน เออ ร้อนแรงดั่งไฟเยอะ สวยนะ ยกเซตน่ะ หลังๆอ่ะ อืม scatter ไม่เอาก็ได้นะ ถ้าแตกดีอย่างนี้ อ่า อย่าบอก ขอเข้า scatter อุ้ย อีสัตว์ประหลาดมันมาอีกแล้วทุกคน ขอให้ได้ ขอให้ได้สัตว์ประหลาด เออ ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะ อยากลองเล่นๆนะไอ้ยะ โอ้โหมาเข้า scatter bet สามสิบนะ โอ้ scatter อะไรครับเนี่ย scatter ก็คือเอ่อไม่ต่างกับ แตกนอกนะเพราะว่า มันแค่เป็นการล็อกตัวคูณไว้เฉยๆนะแล้วที่เหลือก็เป็นการได้หมุนฟรีเฉยๆนะทุกคนไม่มีได้มีอะไรเพิ่มเติมนะอ่ะเออ แล้วก็เป็นคูณสิบ ไม่แจกจริงๆแม่โอ้วายโอ้โห คูณยี่สิบสี่จัดสวย เอ้าอย่างน้อยก็ได้ดอกสุดท้ายจ้ะ โอ้โห ได้ดอกสุดท้ายจริงๆ เบสสามสิบแล้วทุกคนได้ไปห้าร้อยสี่สิบโอ้โห ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้นะก็มารีวิวเกมใหม่เพอร์ซีอุสนะคะทุกคนมาด้วยงบแค่ หนึ่งพัน นะพันเดียวเนาะอ่ะ ก็ได้กำไรไปแล้วตอนนี้ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย นะเพราะว่าได้ไป สี่พันห้าร้อย เนาะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างคูณหนักจัดเต็มเป็นเกมใหม่ PG นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า